สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่ช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ คลิปนี้ก็ยังคงอยู่กับ บอนไซมะพร้าว อีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ก็ จะมาตกแต่งนะครับ ลำต้นนะครับ แล้วก็เอาก้านนี้ออกนะครับ แล้วก็ กรีดยอดนะครับ ตกแต่ง ก้านนะครับเช่นเคยนะครับ ก็ ต้นนี้นะครับผ่านการตัดทดไปแล้วนะลำต้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้งอกขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ก็ เป็นใบจริงแตก ใบจริงเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว อีกสัก สัปดาห์2สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวต้องหากระถางสวยๆมาใส่นะครับ เดี๋ยววันนี้เข้าวันนี้เดี๋ยว ตกแต่งลำต้นตกแต่ง ก้านนะกรีดยอด กันก่อนครับ โอเคครับ ไปรับชมกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็ กรีดไล่ ลำต้นก่อนนะครับ ทำให้มันเป็นชั้นๆนะครับ แสดงถึงลำต้น ให้เห็นลำต้นแบบ สวยๆนะครับ ค่อยๆกรีด แตะแตะ ต้องระวังนะครับ อย่าให้มันโดน พยายาม อย่าให้มันเข้าลึก มันจะโดนก้านด้านในเนาะ ค่อยๆกรีด เราก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับ นี่ออก ค่อยๆใช้ปลาย กรีดลงไป อย่าให้ถึงขอบอย่าให้ปลายมีดไปโดนด้านในนะอย่าโดนก้านด้านในนะครับ ค่อยๆต้องกะ ความลึกของใบมีดให้ดี สิ่งสำคัญคือใบมีดต้องคมนะครับ ก็จะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเวลามันแห้งเดี๋ยวเราก็มาไล่อีกทีนึง ต่อไปเราก็จะเอาตัวนี้ แต่งตัวนี้ ค่อยๆแซะลงไป ด้าน ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับไม่งั้นลำต้นเขาจะหักอีก โอเคเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ ตัวนี้ นะครับกาบนี้ เหมือนเดิมครับ กรีดลงมา ต้องให้ความระมัดระวังนะครับตอนนี้ ต้นเขา เปราะมากนะครับเปราะมาก ค่อยๆ ตอนนี้ก็จะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้ลักษณะนี้ก่อนนะครับ ทำแรงไม่ได้นะครับแรงในยอดหักเลย นะ ก็เอาไว้ อย่างนี้สัก 1-2 สัปดาห์นะครับพอตรงนี้ จากขาวๆเนี่ยกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาแต่งอีกทีหนึ่ง ก็ไว้ลักษณะนี้ก่อน ก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ เหมือนเดิมครับเราต้องมัด ประคองไว้ ประคองไว้อย่างนี้ก่อน เอาไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับโอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับบอนไซมะพร้าวนะครับการตกแต่งกิ่งลำต้นนะ ส่วนเดี๋ยวตัวนี้นะครับตอนที่ เอาไปลงกระถางจริงนะครับก็จะต้อง ตกแต่งกะลาตกแต่งรากนะครับเพื่อโชว์ต่อไป โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ